ได้ยินข่าวเอเลี่ยนบุกทะเลบัวแดงอุดรธานี วันนี้น้องปุยปุยก็เลยพาทุกคนมาเช็คความสวยงามของทะเลบัวแดงว่ายังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า ส่วนเอเลี่ยนที่ว่าเนี่ยก็คือจอกหูหนูครับ ซึ่งตอนเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาได้ทำการลากจอกหูหนูขึ้นไปทำปุ๋ยบนฝั่งเรียบร้อยแล้ว ทำให้ทะเลบัวแดงของเรายังสวยเหมือนเดิมเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวทะเลบัวแดงเนี่ยก็ต้องรีบมากันแล้วนะครับ หมดหนาวรอบนี้ก็ต้องรออีกทีปลายปีเลยนะ จุดขึ้นเรือมีอยู่หลายท่าครับ แต่ท่าที่น้องปุยปุยมาขึ้นเนี่ยก็คือท่าบ้านเดียม ใช้เวลาล่องเรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อนๆสามารถไปตั้งแต่เช้าตรู่จนถึง สิบเอ็ด โมงเลย แต่น้องปุยปุยแนะนำว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาตีห้าถึงเก้าโมงเช้า เพราะว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยบัวมันจะหุบเร็ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งดูนกอีกด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆโชคดีเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นฝูงนกเป็ดน้ำบินอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยอย่าลืม